อยากได้อะไร
ในครัวมีของบางอย่างที่ช่วยให้ทุกขั้นตอนเป็นระเบียบ แต่เราแทบไม่เคยเห็นคุณค่าของมันเลย วันนี้เรามาลองมอง กระด้ง ให้ลึกกว่าเดิม กระด้งคือภาชนะสำหรับจัดเตรียมวัตถุดิบ ล้าง คัด ตาก และพักอาหาร แทบทุกงานครัวเริ่มต้นจากกระด้งใบเดียว
ในร้านอาหารทุกนาทีมีค่า กระด้งช่วยให้ขั้นตอนเตรียมผักง่ายขึ้น ทำให้ทุกอย่างเป็นระบบมากกว่าเดิม
หลังใช้งานล้างแล้วผึ่งให้แห้ง ซ้อนเก็บได้เป็นระเบียบ ประหยัดพื้นที่จัดเก็บ
ถ้าคุณกำลังมองหากระด้งดีๆ ที่ใช้ได้จริงในงานครัว ได้ที่ร้าน Perfect Worlds เราคัดสินค้าพลาสติกที่มีคุณภาพอย่างดี ใช้งานได้จริง
อยากได้อะไร พลาส
1. กระด้งช่วยให้ล้างและพักผักได้เร็วขึ้น กระด้งมีช่องโปร่งรอบใบ ทำให้น้ำไหลออกได้เร็ว หลังล้างผักหรือผลไม้ แค่ยกขึ้นวางไว้ น้ำจะหยดลงด้านล่างเอง ผักยังคงความกรอบ สด ไม่เหนียว ไม่แฉะ
2. ทำให้งานครัวเป็นระบบไม่วุ่นวาย กระด้งช่วยแยกวัตถุดิบไม่ให้ปะปนกัน โต๊ะเตรียมอาหารสะอาดเป็นระเบียบ ทำให้ทำงานได้ต่อเนื่อง
3. ซ้อนเก็บได้ประหยัดพื้นที่ ถึงจะมีขนาดเดียว แต่การออกแบบขอบกระด้งช่วยให้ซ้อนทับกันหลายใบได้ ไม่กินพื้นที่จัดเก็บ ด้วย พื้นที่น้อยก็เก็บได้แบบเป็นระเบียบ
4. ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ได้มีไว้ล้างผักอย่างเดียว กระด้งใช้ได้กับหลายงานเช่น คัดแยกพริก หอม กระเทียม ตากของแห้งเล็กๆ พักวัตถุดิบเพื่อจัดเตรียมก่อนปรุงอาหาร
5. แข็งแรงใช้งานทุกวันได้จริง กระด้งพลาสติกที่มีคุณภาพอย่างดี รองรับน้ำหนักได้ เหมาะกับร้านอาหารที่ต้องใช้งานต่อเนื่องทั้งวัน
พี่ก็จัดให้ Perfect Worlds มีทุกอย่างใช้ง่ายสบายใจเลือกทำต้นไม้ทั้งน้ำแกงกับใส่เพียงคุกควันเธอขึ้นใช้ในบ้านเราก็มีให้เลือกมากมาย บริการดีส่งไวไม่ต้องรอนานสินค้าคุณภาพเต็มๆเลือกได้ไม่มีวันเบื่อหน่าย ของดีทุกรายการเก็บชิ้นเลยคุ้มค่าพร้อมให้คุณไปโลกไปเลือกกันเธอ Perfect World ส่งปองใช้และฟินเวอร์ทนทานกับพองได้ใจไว้